มูลนิธิ chinabanchor องค์กรสาธารณประโยชน์มอบให้คณะมิตรประสานถ่ายทอดความปรารถนาดีของ พระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์องค์เง็กเซียนฮ่องเต้ สู่มวลมนุษย์เพื่อให้สัตว์โลกพ้นจากความทุกข์ได้รู้จักคุณธรรมของความเป็นมนุษย์และได้ตระหนักถึงบาปบุญคุณโทษ ในละครวิทยุ ท่องขุมนรก จากบทละครวิทยุของวีรยา ขมรเดช พระบรมราชโองการของพระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์นี้ แปลจากต้นฉบับภาษาจีนโดยคุณชัยตันอัธนาวินแห่งสำนักเผยแผ่คุณธรรมเต็กกาจีชวงเกาะ ดังท่านจะได้รับฟังละครวิทยุเผยแผ่คุณธรรม ท่องขุมนรก ได้ณบัดนี้ ท่องขุมนรกตอนที่สี่ ความเดิมตอนที่แล้วสมเด็จองค์พระจี้กงอัวฮุกพากายทิพย์ของเอี้ยเซี่ยงเซ็งท่องชมศาลาว่าการสันชีวะมหานรกหนึ่งซึ่งปกครองโดยสมเด็จพญายมชิ่งกวงอ้วง ที่นี่เป็นที่สอบสวนอดีตกรรมของร่างวิญญาณก่อนไปตรวจสอบกรรมยังสถานกระจกส่องกรรม โดยให้ร่างวิญญาณบาปยืนตรงหน้ากระจกส่องกรรม ภาพเรื่องราวในอดีตจะปรากฏให้เห็น
โอ้ยเลือดเลือดเลือดเต็มไปหมดเลยกระผมทนดูต่อไปไม่ไหวแล้วครับ
<laughs> ไม่ต้องตกใจ นี่เป็นเพียงความมหัศจรรย์ของกระจกส่องกรรมเท่านั้น
เออคุณตาคนนี้ก็คือผู้ชายที่ปีนเข้าไปในบ้านคนอื่นแล้วใช้มีดแทงเจ้าของบ้าน
อืม ถูกต้องแล้ว ที่เจ้าเห็นก็คือภาพอดีตของร่างวิญญาณนี้
กระจกส่องกรรม ช่างวิเศษอะไรอย่างนี้ แล้วทำจากวัสดุอะไรเลยครับ ถึงได้มหัศจรรย์เหลือเกินเนี่ย
กระจกส่องกรรม เกิดขึ้นมาจากรวมตัวของธาตุศักดิ์สิทธิ์บนสวรรค์กับดิน จนเกิดการตกผลึก เกิดเป็นกระจกส่องกรรมขึ้นมา ทำให้เห็นภาพการก่อกรรมทำชั่วของร่างวิญญาณบาปในอดีตได้ แม้เหตุการณ์ในความมืดก็เก็บได้หมดไม่มีตกหล่นเลย แต่ความเป็นจริงแล้ว กระจกส่องกรรมก็ไม่ได้วิเศษอะไรหรอก
อุ้ยทำได้ขนาดนี้ให้เห็นกับตาจะๆอย่างเงี้ยพระอาจารย์ยังว่าไม่วิเศษอีกหรอครับ
กระจกส่องกรรมจะเป็นแค่กระจกธรรมดาเท่านั้น ถ้ามนุษย์ไม่ทำกรรมชั่ว ตลอดเวลาของการมีชีวิตอยู่ นับตั้งแต่เกิดจนตาย ยอมทำบาปทำชั่วซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถึงคนอื่นไม่รู้ แต่คนทำก็ต้องรู้ และซึมซับเก็บไว้ในจิตใจ และจิตใจนั้นก็เหมือนกับกล้องบันทึกภาพ จะเก็บบันทึกเรื่องราวของตัวเองเอาไว้ตลอดเวลา ที่มีชีวิตอยู่ เรียกง่ายๆ ก็กล้องบันทึกภาพทางใจนั่นแหละ
อ๋อ กระผมพอจะเข้าใจแล้วครับ
เมื่อจิตใจที่อยู่ในร่างสังขารของมนุษย์เป็นกล้องบันทึกภาพซะแล้ว ไม่ว่ามนุษย์จะทำอะไรจะในที่ลับหรือที่แจ้ง หรือจะไม่มีใครรู้ก็ตาม แต่ตนเองนั่นแหละ ที่รู้ที่เห็นว่าอะไรที่ได้ทำลงไปนั้นดีหรือชั่ว เพราะเมื่อได้มายืนตรงหน้ากระจกส่องกรรมแล้ว ความจริงก็จะถูกเปิดเผย
ถ้าร่างวิญญาณของคนดีมายืนที่หน้ากระจกส่องกรรมนี่ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างเลยครับ
อืม ถ้าเป็นร่างวิญญาณของคนดี มีใจเป็นบุญกุศล ก็ไม่ต้องถูกนำตัวมาที่สถานกระจกส่องกรรม เจ้าอ่านตัวหนังสือที่เขียนประกาศไว้บนเวทีสิ
ครับ ที่หน้ากระจกส่องกรรมไม่มีคนดี งั้นก็หมายความว่ากระจกส่องกรรมสงวนสิทธิ์ไว้ให้เฉพาะร่างวิญญาณบาปเท่านั้นสิครับ
อืม จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ผิด แต่ความจริงคือ คนดีมีศีลธรรม เมื่อหมดอายุขัยแล้ว จะมีร่างวิญญาณโปร่งใส มายืนหน้ากระจกส่องกรรม ก็เห็นแต่ความว่างเปล่า เหมือนฟิล์มที่ถ่ายภาพไม่ติดนั่นเอง ที่เป็นอย่างนี้ เพราะจิตใจของผู้มีบุญไม่มีเงามืดเหลืออยู่ จึงไม่มีอะไรให้มองเห็น ยิ่งสร้างสมบุญไว้มาก ร่างวิญญาณก็จะยิ่งโปร่งใสมาก และจะลอยเลื่อนเคลื่อนสู่สวรรค์ได้เอง ส่วนร่างวิญญาณที่สร้างสมบุญลดหลั่นลงมา ก็จะถูกนำไปศาลาว่าการพญายมต่างๆ เพื่อตรวจสอบผลกรรมโดยไม่ต้องมาที่นี่อ้อ กระจกส่องกรรมยังมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งด้วยนะ
เรียกว่าอะไรขอรับ
เรียกว่ากระจกส่องบาป
โอ้โหเรียกได้ตรงจุดเป๊ะเลยเพราะส่องให้เห็นแต่บาปกรรมทั้งนั้นน่ะ
อืม ยังมีอีกตัวหนึ่งที่จะให้ท่านดู
เอี้ยเซี่ยงเซ็ง เห็นยมทูตฉุดกระชากร่างวิญญาณหญิงสาวสวย ขึ้นไปยังแท่นที่ตั้งกระจกส่องกรรม นางพยายามขืนตัวไว้ พร้อมกับร้องไห้น้ำตานองหน้าดูน่าสงสาร แต่ยมเทพไม่ให้ความปราณี ใช้ง่ามเหล็กขู่บังคับให้ขึ้นไปยืนตรงหน้าแท่นกระจกส่องกรรมจนได้ แล้วก็เกิดภาพให้เห็นบนกระจกส่องกรรม ภาพที่ปรากฏให้เห็นบนกระจกส่องกรรม เป็นบ้านหลังหนึ่งที่ทาด้วยสีเขียว ภายในห้องมีแสงไฟสีชมพู บ้านหลังนี้จะมีผู้ชายมากหน้าหลายตา มีทั้งหนุ่มและแก่ เดินเข้าๆออกๆอยู่ตลอด บ้านหลังนี้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป โดยเฉพาะผู้ชาย เพราะมันคือซ่องโสเภณี
ที่ปรากฏบนกระจกส่องกรรม มัน มันซ่องโสเภณีนี่ครับ
ใช่ มันคือซ่องโสเพณี เชิญท่านดูต่อไป
อืม
คนสวย
สถานที่อย่างเงี้ย ทำให้คนหมกมุ่นอยู่ในแต่กิเลสราคะ กระผมรู้สึกอดสูใจจนทนดูต่อไปไม่ได้แล้วครับ เรากลับกันเถอะครับพระอาจารย์
ที่เจ้าทนดูไม่ได้ เพราะว่าจิตใจของเจ้ามีความรู้สึกผิดชอบชั่วดี ละอายใจแทนผู้ที่ทำผิดศีลธรรม สมแล้ว ที่เจ้าเป็นศิษย์เอกของพระอาจารย์กวน ร่างวิญญาณของผู้หญิงคนนั้น เมื่อตอนยังมีชีวิต ยึดการขายตัวเป็นอาชีพ หลอกลวงเอาเงินจากผู้ชาย พูดจาหยาบคายต่ำช้า ไม่มีคุณสมบัติของความเป็นผู้หญิงเหลืออยู่แม้แต่นิดเดียว ทำตัวต่ำช้าอย่างนี้โทษหนักมาก เพราะเป็นตัวแพร่เชื้อเอดส์ไปยังคนอื่นๆ ให้ได้รับความทุกขเวทนา จึงตายตั้งแต่วัยสาว ร่างวิญญาณมาถึงยมโลก ก็ได้มายืนอยู่ตรงหน้ากระจกส่องกรรมประจานตัวเองอีก แล้วยังต้องถูกลงโทษทรมานอยู่ในขุมนรกอีกด้วย อาตมาอยากให้หญิงสาวทั้งหลาย รู้จักรักนวลสงวนตัว อย่าได้เห็นแก่กามสุข ที่เป็นทุกขสุข คือสุขที่ให้ความทุกข์ อย่าหลงตกลงไปอยู่ในแหล่งค้าประเวณี เพราะจะเป็นได้แค่ที่รองรับอารมณ์ใคร่เท่านั้น ไม่ต่างอะไรกับดอกไม้ริมทาง เป็นการกระทำที่ไม่เหลือคุณค่าของความเป็นลูกผู้หญิง ซ้ำยังก่อบาปกรรมให้กับตนเองอย่างมหันต์
แล้วผู้ชายที่ชอบเที่ยวซ่องโสเภณีล่ะขอรับ จะต้องได้รับโทษหรือเปล่าครับ
ได้รับสิ อย่างแรกก็ติดโรค แล้วก็แพร่เชื้อไปให้คู่ของตน หรือหญิงอื่นที่ไปมีความสัมพันธ์ด้วย หรือถ้ามีลูก ลูกก็พลอยต้องรับกรรมไปด้วย เมื่อตายก็ต้องมารับโทษในขุมนรกเช่นเดียวกัน
โอ้ยน่ากลัวจังเลยนะขอรับ
ใช่ น่ากลัวมาก
ขอรับ
เจ้าก็ทำแต่ความดี จะได้ไม่ต้องมายืนตรงหน้าแท่นกระจกส่องกรรม ประจานความชั่วให้คนอื่นได้รู้
โอ้ยอย่างนี้กระผมไม่เอาด้วยอยู่แล้วขอรับ ขอเป็นคนดีอยู่ในศีลธรรมตลอดชีวิตดีกว่าครับ
อืม ขอให้เป็นอย่างนั้น
ขอรับ
ถ้าทำได้อย่างที่พูด ก็อนุโมทนาด้วย เราใช้เวลาอยู่ที่นี่นานพอสมควรแล้ว ไปดูที่อื่นกันเถอะ
ท่านทั้งสองจะไม่อยู่ชมต่ออีกสักหน่อยหรือ
กระผมได้ทราบรายละเอียดของกระจกส่องกรรมแล้ว ไม่กล้าดูต่อไปอีกขอรับ มันคงมีแต่เรื่องเลวร้ายจนกระผมทนดูไม่ได้แน่ กระผมขอลาท่านหัวหน้ายมเทพกลับก่อนดีกว่าครับ
อาตมาขอขอบใจท่านหัวหน้ายมเทพที่ช่วยอธิบายให้ทราบ แต่อาตมาต้องพาเอียงเซ็งไปดูที่อื่นอีก จึงต้องขอลาถึงแล้วเอี้ยเซง ลืมตาและลงจากฐานบัวได้
ขอรับพระอาจารย์ นี่อาคารอะไรขอรับพระอาจารย์ ข้างนอกทาสีดำ ข้างในก็มืดตื้อๆเลยอะ
แล้วเจ้าได้ยินเสียงอะไรไหม
เสียงเหมือนคนกำลังสวดมนต์อยู่ แต่ก็จับคำไม่ได้ว่าสวดอะไรอยู่อะ
ที่นี่เป็นสถานสำหรับฝึกสวดมนต์ นี่ไง มีป้ายเขียนติดไว้ที่หน้าประตูอาคาร
ให้พวกร่างวิญญาณบาปได้ฝึกสวดมนต์เหรอครับ อย่างนี้ก็ดีนะสิครับ เพราะการสวดมนต์เนี่ย นอกจากจะเป็นการระลึกถึงพระคุณของพระศาสดา แล้วก็ยังเป็นการทำสมาธิ ทั้งยังได้บุญด้วย ร่างวิญญาณบาปก็คงได้รับผลการลดหย่อนผ่อนโทษบ้าง
อืม เข้าไปดูข้างในดีกว่า เจ้าจะได้รู้ว่าเป็นอย่างที่เจ้าเข้าใจไหม
เอ่อ พระอาจารย์ มีคนเดินมาจากข้างในนะครับ
อ๋อ ยมเทพที่เฝ้าประตู
กราบนมัสการสมเด็จพระจี้ฮุก และขอคารวะท่านเอี้ยเสี่ยงเซ็ง
เจริญพร อาตมาพาเอี้ยงเซ็งมาชมสถานฝึกสวดมนต์ รบกวนท่านทั้งสองช่วยพาเขาชมด้วย
ยินดีเป็นอย่างยิ่ง แต่ท่านทั้งสองจะต้องเข้าทางประตูด้านข้าง เพราะประตูใหญ่จะเปิดเฉพาะวันพระขึ้นหนึ่งค่ำกับสิบห้าค่ำเท่านั้นสองวันนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับองค์เหล่าจื้อพร้อมกับพระอริยสาวก จะเสด็จมาเทศนาธรรม โปรดพระสงฆ์นักพรตและก็นางชีที่นี่ มาถึงแล้วจะเข้าประตูไหนก็ไม่สำคัญหรอกครับ แต่ว่าข้างในมืดมาก คงมองอะไรไม่เห็นแน่ กระผมว่าเราดูอยู่ข้างนอกนี่ก็ได้ครับ ไม่ต้องเข้าไปข้างในหรอกครับ
เออ ไม่ต้องรีบก็ได้นะเดี๋ยวฉันฟังเธอพูดไม่รู้เรื่อง
ขอรับ ขอรับพระอาจารย์
ดูอยู่ข้างนอกเนี่ยจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าข้างในนั้นเป็นยังไง มีใครทำอะไรอยู่บ้าง
อย่ากลัวไปเลยท่านเอี้ยเสี่ยงเซ็ง ข้าจะพาท่านเข้าไปเองรับรองไม่มีปัญหา
ยมเทพที่เฝ้าประตูพาเอี้ยเซี่ยงเซ็งเข้าไปในตัวอาคารของสถานสำหรับฝึกสวดมนต์ ตัวอาคารเป็นไม้สภาพเก่าแก่ทรุดโทรม หลังคามีรอยแตก เห็นเป็นช่องโหว่อยู่ทั่วไป และในอาคารมีคนอยู่นับเป็นพันๆคน แต่ละคนอยู่ในชุดนักบวช มีทั้งพระสงฆ์นักพรตและนางชี นั่งล้อมตะเกียงที่มีแสงริบหรี่เพียงดวงเดียว อ่านท่องหนังสือสวดมนต์ด้วยอาการอิดโรยและวิตกทุกข์ร้อน
นี่มันอะไรกันครับเนี่ย คนตั้งมากมาย นั่งล้อมตะเกียงดวงเดียวท่องอ่านหนังสือสวดมนต์ แล้วที่นี่คือดินแดนของอะไรล่ะท่านเอียเซียงเซ็ง ยมโลก ยมโลกก็คือดินแดนที่สำหรับลงโทษร่างวิญญาณบาป แล้วท่านคิดว่านักบวชทำชั่วไม่ได้หรือไง ถ้าเป็นนักบวชยังทำชั่วก็คงไม่ใช่นักบวชแล้วครับ แต่เป็นคนที่อยู่ในคราบของนักบวชมากกว่า ร่างวิญญาณที่กับผมเห็นอยู่นี่คงเป็นอย่างนั้น
ที่เจ้าพูดนั้นไม่ผิดหรอกเอียเซง นักบวชพวกนี้ เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ได้บวชเข้ามาอยู่ในร่มพระศาสนาอย่างถูกต้องก็จริง แต่แทนที่จะทำหน้าที่เผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพระศาสดา กลับเอาศาสนาเป็นเครื่องมือเพื่อหาประโยชน์ให้ตัวเอง
พวกเขาทำยังไงเหรอครับพระอาจารย์
ก็ตั้งตนเป็นอาจารย์ปัดรังควาน สะเดาะเคราะห์ ต่ออายุ ทั้งๆที่จริงแล้วไม่ได้มีความรู้ด้านนี้ ก็เลยเอาศาสนาบังหน้า หลอกลวง ต้มตุ๋น เอาเงินเข้าพกเข้าห่อ บางพวกก็ขี้เกียจหลังยาว เวลาทำวัดสวดมนต์ก็สวดย่อบ้าง ตกหล่นบ้าง ออกเสียงผิดบ้าง ฝ่าฝืนพระวินัยอยู่ประจำ เป็นการบวชเพื่อใช้ศาสนาเลี้ยงชีวิต เมื่อตายวิญญาณจึงถูกควบคุมมาที่นี่
จะต้องโดนลงโทษให้สวดมนต์อย่างเดียวเหรอครับ
ไม่ใช่แค่สวดมนต์อย่างเดียว แต่จะต้องสวดให้ถูกทุกตัวอักษรด้วย ถ้าอ่านตก หรือว่าสะกดผิดหนึ่งคำ จะต้องอ่านท่องจำซ้ำอีกร้อยครั้ง
โอ้โห แล้วให้แสงสว่างแค่ตะเกียงดวงเดียวนี่เหรอครับ
ใช่แล้ว
โอ้ถ้าสามารถสวดมนต์ได้ถูกต้องทุกตัวอักษรเมื่อไหร่ก็พ้นโทษอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกเอี้ยเต็ง
อ้าวยังไงครับ
ยังต้องมีการนำตัวไปดำเนินคดีตามผลกรรมที่ได้ก่อไว้ก่อนตาย จนครบถ้วนทุกกรณี
อย่างนี้ก็แย่สิครับ
อะไรของเจ้าที่ว่าแย่
ตามที่ศาลาเซี่ยงเฮียงตึงได้นิพนธ์พระคาถาโปรดสัตว์ของสมเด็จเง็กเซียนฮ่องเต้กับพระคาถาสัจธรรมขององค์เล่าจื้อคาถาทั้งสองบทนี้มีผู้เลื่อมใสศรัทธามากถ้าสวดออกเสียงผิดหรือตกตกหล่นหล่นหรือโดยไม่ตั้งใจพอตายแล้วก็คงถูกควบคุมร่างวิญญาณให้มาสวดให้ถูกต้องกันที่นี่แล้วอย่างนี้ใครจะกล้าสวดมนต์ล่ะครับกระผมพูดถูกไหมครับท่านยมเทพเข้าใจผิดแล้วท่านเอี้ยเสี่ยงเซ็งร่างวิญญาณบาปที่ถูกลงโทษอยู่นี้เป็นพวกที่ใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือหากินถ้าเป็นนักบวชจริงๆหรือว่าเป็นผู้เลื่อมใสศรัทธาถึงจะสวดผิดพลาดไปบ้างสวรรค์ก็ให้อภัยตะเกียงแสงริบหรี่กับแสงหิ่งห้อยลมนรกพัดผ่านก็จะดับไม่ดับแลนักบวชพวกนี้ก็ล้วนแต่อายุมากแล้วทั้งนั้นในตาก็ย่อมฝ้าฟางต้องมาอ่านหนังสือสวดมนต์ตัวเล็กๆขนาดเท่าหัวแมลงวันแล้วไหนจะต้องมาทนปวดทนเมื่อยอีกคงทรมานน่าดูเลยท่านเอี้ยเซียงเซ็งไม่ว่าใครก็ตามที่เสียเงินซื้อสินค้าแล้วก็ควรได้สินค้าที่มีมูลค่าตามเงินที่ซื้อจึงจะยุติธรรม ก็เหมือนกับคนพวกนี้ที่รับเงินเข้ามาแล้ว แต่ทำงานให้ไม่คุ้มค่าจ้าง ก็ต้องได้รับผลกรรมอย่างนี้แหละ
อาตมาจึงอยากจะบอกนักบวชทั้งหลายว่า เมื่อได้ตัดสินใจที่จะเข้าสู่เพศบรรพชิตแล้ว ควรอยู่ในพระวินัยอย่างเคร่งครัด อย่าได้ทำตัวนอกรีต เห็นแก่เงินทองเลย ไม่อย่างนั้น อย่าว่าแต่ว่าจะช่วยให้คนอื่นพ้นทุกข์เลย แม้แต่ตัวเองก็ยังช่วยให้ตัวเองพ้นทุกข์ไม่ได้
ทุกวันพระต้นเดือน และวันพระกลางเดือน องค์สมเด็จพระพุทธเจ้ากับองค์เหล่าจื้อกับพระสาวก จะเสด็จลงมาเทศนาธรรมโปรด และชี้แนะการท่องสวดพระธรรมคาถา มนุษย์เอาแต่สร้างบาป แล้วยังเป็นภาระให้กับเทพไทยเทวา ต้องลงมาโปรดถึงยมโลก ก็ด้วยพระเมตตาที่หาที่สุดไม่ได้ มนุษย์ควรมีความละอายแก่ใจ ละชั่วกลัวบาป จะได้เดินหนีนรกพ้น กระผมเข้าใจแล้ว ขอบพระคุณท่านยมเทพที่ให้ความกระจ่างครับ
เอี้ยเซ็ง
ขอรับพระอาจารย์
เจ้าลองถามนักบวชที่นั่งอยู่หลังสุดนั่นดูสิ ว่าเพราะอะไร ถึงต้องมาอยู่ในสถานฝึกสวดมนต์ที่นี่
ได้ขอรับพระอาจารย์ กระผมกราบนมัสการหลวงพ่อขอรับ
โอ้ย โยมจะเรียกอาตมาว่าหลวงพ่อเลย
อ้าว ทำไมถึงเรียกไม่ได้ล่ะครับก็หลวงพ่อเป็นพระนี่ขอรับ
ถึงเป็นพระ ก็เป็นพระที่เลว ไม่สมควรที่จะใครมากราบไหว้ด้วยซ้ำ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะขอรับ
อาตมาได้บวชเข้ามาอยู่ในร่มพระศาสนา แต่ไม่สนใจที่จะศึกษาพระธรรมวินัย กลับมีจิตใจยินดีในการเป็นอาจารย์ทางด้านคุณไสย สวดทรงวิญญาณสะเดาะเคราะห์ ใบหวย ให้โชคลาภตรงที่อาตมาไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนอะไรมามากนักเลย ความรู้ก็แค่งูงูปลาปลาเท่านั้น หนังสือก็อ่านออกบ้างไม่ออกบ้าง เวลาสวดมนต์ก็ทำเสียงอุบอิบอุบอิบสวดตามเสียงพระรูปอื่นไป หรือทำเสียงอึมบำบึมรำไปตามเสียงปี่เสียงกลอง ชาวบ้านไม่รู้ คิดว่าอาตมานั้นสวดเป็น บางครั้งเร่งสวดแข่งกับเวลา จากบทสวดสองหน้า ก็ย่อหน้าเดียว สวดผิดสวดถูกไม่สนใจ เออ หวังที่จะได้เงินเพียงอย่างเดียว หลังจากอาตมาตายดวงวิญญาณก็ถูกยมเทพควบคุมส่งไปที่ศาลาว่าการพญายมสัญชีวะมหานรก แล้วก็ถูกพิพากษา ให้มาอยู่ที่สถานฝึกสวดมนต์นี้ อาตมาทนทุกข์ทรมานอยู่ที่นี่มาหนึ่งปีกับสองเดือนเสร็จแล้ว ยังใช้หนี้กรรมไม่หมด คุณใส่ที่ทำให้คนอื่นถึงตาย ก็ทำไว้มาก มารู้สำนึกเอาตอนนี้ มันก็สายเกินแก่แล้ว อาตมาขอให้โยม ช่วยไปเตือนพวกนักบวชนอกรีตด้วย ว่าให้เลิกซะเถอะ แล้วหันกลับมาตั้งหน้าศึกษาพระธรรมไว้ในเถอะ ไม่อย่างนั้นก็ต้องถูกลงโทษเช่นเดียวกับอาตมา เออ
เป็นยังไงบ้างเอี้ยเซง
เอออืม
รู้เรื่องนักบวชผู้นั้นแล้วถึงกับซึมเชียวเหรอ
ท่านน่าสงสารมากพระอาจารย์แก่มากแล้วด้วย
อืม
พระอาจารย์ไม่มีทางที่จะช่วยท่านพ้นทุกข์ได้เลยเหรอครับ
ใครทำกรรมอะไรไว้ คนคนนั้นก็ต้องรับเอาไป จะไปเที่ยวยกให้คนอื่นหรือให้คนอื่นมาแบ่งเบา มันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่าทุกคน ต่างก็มีกรรมของตัวเอง ที่จะต้องชดใช้เหมือนกัน ต่างกันเพียงแต่ว่าของใครจะมากจะน้อยเท่านั้น ที่นี่ยมโลกนะ ไม่ใช่โลกมนุษย์ที่ทำความผิด แล้วก็จะโยนไปให้คนอื่นเป็นแพะรับบาปได้ เอาละเอียเซง
ขอรับ
ได้เวลาที่เราจะกลับแล้ว
ขอรับพระอาจารย์
ไหว้พระจันทร์สองครั้งในหนึ่งปี ตายเป็นผีตกนรกใครจะช่วย หากผิดหวังแม้นคิดสั้นอยากมอดมวย คราเคราะห์ช่วยอวยต้องร้องไห้ไปเมืองผี นับตั้งแต่วันที่ได้รับพระราชบัญชา ให้สร้างหนังสือท่องขุมนรก วันนี้ก็ครบเดือนพอดี วันเวลาช่างผ่านไปรวดเร็วเหมือนสายน้ำ อาตมาก็หวังให้มนุษย์ ตื่นจากความฝันอันเพ้อเจ้อวุ่นวายอยู่กับกิเลสตัณหา แล้วก็พาตัวเองให้ตกต่ำ ต่ำลงไปจนถึงยมโลก อาตมารู้สึกเศร้าใจเหลือเกิน ในเมื่อคิดถึงพวกวิญญาณที่ต้องทุกข์ทรมานอยู่ในขุมนรก ไม่มีโอกาสได้เห็นแสงเดือนแสงตะวัน
วันเวลาผ่านไปเร็วมากเลย นี่ก็เดือนหนึ่งแล้ว การเดินทางไปหาข้อมูลในยมโลก ก็คืบหน้าไปได้ยังไม่ถึงหนึ่งในสิบส่วนเลย กระผมเกรงว่าภาระที่ได้รับมอบหมายนี้จะสำเร็จได้ยากสิครับ
อย่าเพิ่งท้อสิเอียเซ็ง ถ้าเจ้ามีความมุ่งมั่นสักอย่าง อะไรก็ขวางไม่ได้หรอก เหมือนกับที่เจ้าปฏิบัติธรรมด้วยความตั้งใจ มั่นคงเด็ดเดี่ยว ประตูทุกขุมนรกในยมโลก จึงเปิดให้เจ้าเข้าไปเห็นได้อย่างชัดแจ้ง แล้วเจ้าจะต้องห่วงอะไรอีก
คือกระผมเอ่อ
อย่าพูดมากเลย เตรียมตัวไปยมโลกดีกว่า
วันนี้พระอาจารย์จะพากระผมไปที่ไหนครับ
ไปถึงแล้วรู้เอง ฐานบัวจงปรากฏ ถึงแล้วเอี้ยเซง
ขอรับพระอาจารย์ ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นประตูเมือง มีป้ายเขียนติดไว้ว่า ขุมนรกที่พักวิญญาณผู้ตายก่อนกำหนด
ใช่ เรียกง่ายๆก็เมืองผีตายโหง
ผีตายโหง ก็ก็ก็คือวิญญาณของคนที่ตายด้วยอุบัติเหตุถูกฆ่าตายอย่างนี้ใช่ไหมขอรับพระอาจารย์
คือดวงวิญญาณที่ตายก่อนกำหนด ตายผิดธรรมชาติ ไม่ว่าจะด้วยเหตุอะไรก็ตาม
โอ้ยอย่างนี้ก็เป็นวิญญาณที่น่ากลัวมาก แล้วเราจะต้องเข้าไปดูด้วยไหมขอรับ
เข้าสิ ไม่อย่างนั้นเจ้าจะได้รู้ได้อย่างไร ว่าข้างหลังประตูนั้นมีสภาพยังไง
เออแต่แต่กระผมกลัวนี่ขอรับ ถ้าตายด้วยอุบัติเหตุเนี่ยหน้าตาของร่างวิญญาณก็คงจะเละเทะเต็มไปด้วยเลือดบุ้ยพูดแล้วขนลุก
เข้าไปดูให้เห็นกับตาซะก่อน ค่อยพูด
เออ ประตูปิดนี่ครับ งั้นเราไปดูที่อื่นก่อน แล้วก็กลับมาดูที่นี่ใหม่ดีกว่าไหมครับอาจารย์
ประตูเมืองผีตายโหงเป็นประตูอัตโนมัติ
ประตูอัตโนมัติ หมายความว่า ถ้าเราไปยืนตรงหน้าประตู มันก็จะเปิดออกเอง อย่างกับประตูของห้างสรรพสินค้าอย่างนั้นใช่ไหมขอรับ
ถูกต้อง คนที่ตายโหง ไม่ได้ตายอย่างปกติธรรมดา วิญญาณจะเต็มไปด้วยความแค้น ผูกพยาบาท อาฆาต จองเวร จึงเป็นพลังงานที่มีกระแสคลื่นแรง เมื่อถูกยมเทพ นำดวงวิญญาณมาที่นี่ กระแสคลื่นแห่งความพยาบาทอาฆาตแค้น กระทบกับประตู ประตูก็จะสนองตอบรับและก็เปิดเองทันที
โอ้โห ยังกับหนังจีนกำลังภายในเลย
รายนามผู้แสดงมีดังต่อไปนี้ อาทรพาธีพัฒนะ ลินดาเกษริ บุญเกื้อควรหาเวท เปรมกมลโชติกเสถียร พนาลัยเจียมจิต วินัยสุวรรณหงษ์ โรจน์ราชสีมา อันธิการสุจันศรี ปัทมพรโคตรวงจันทร์ และคชาสิทธิธรรมจิต ธีระบุญยฤทธิ์ให้เพลงและเสียงประกอบ โชวิวัฒน์สตูดิโอ ให้การสนับสนุนห้องบันทึกเสียง ขอเชิญท่านติดตามรับฟังละครวิทยุท่องขุมนรก ตอนต่อไป ได้ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ มูลนิธิ chinabanchorn องค์กรสาธารณประโยชน์ ขออนุโมทนาบุญแด่พุทธศาสนิกชน ผู้มีจิตอันเป็นกุศล ร่วมบริจาคสมทบทุนสร้างสื่อเสียงธรรมะ ละครวิทยุ ท่องขุมนรก เพื่อเผยแผ่หลักธรรมะ ซึ่งพระพุทธองค์ตรัสไว้ดีแล้ว ให้ผู้คนตระหนักเกรงกลัวต่อบาป ขอบุญกุศลในครั้งนี้ส่งผลให้ท่านและท่านผู้ฟัง ประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป